นับถอยหลังและอีกไม่กี่ปี เวลามันผ่านไปเร็วนะ ชีวิตความเป็นนักศึกษาของโยมเนี่ยนิดเดียว ทำงานอีกนิดเดียว เดี๋ยวหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ผ่านโลกมาไม่นานเนี่ยมองอนาคตกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวจะจบไปทำโน่นทำนี่อะไรต่ออะไรฝัน เผลอๆตายก่อน เห็นนะ ไม่ได้ทำตามความฝันด้วยซ้ำ แล้วความตายเนี่ยมันรอเราแก่ไหม แก่แล้วถึงค่อยตายนะเด็กก็ตายได้ ทารกเกิดมาก็ตายได้วัยรุ่นก็ตายได้เรียนไม่จบก็ตายได้ เราเนี่ยประมาทต่อความตายไม่ได้เลยยังประมาทยังหนุ่มอยู่นะ สบายๆไม่มีอะไร แล้วตายแล้วไปไหน พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ย มนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยด้วยพุทธจักขุของพระองค์เนี่ย ตายแล้วเนี่ย ลงสามคติข้างล่างเกือบหมดเลย นี่เป็นความจริงที่อาตมาเชื่อว่าคนที่ไม่เคยศึกษาพุทธวจนะไม่เคยฟังคำพระศาสดาข้อมูล 2,000 กว่าปีเนี่ยโยมไม่เคยทราบแน่นอน